ป้าแมวก็พามาดูบอนเทพสวยๆนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากต้นนี้เลยค่ะเนี่ยสวยมากค่ะ อันนี้ชื่ออะไรเอ่ย
ไอ้ตับจังหวัดพัทยาครับ
ตับจังหวัดพัทยานะคะท่านผู้ชมสวยมากนะคะนี่สวยมาก 1,700 บาทนะคะท่านผู้ชม ตับจังหวัดพัทยานะคะท่านผู้ชมจ๋าสวยๆค่ะ แล้วต่อมาเป็นตัวนี้นะคะ เนี่ย
มงคลสยาม
มงคลสยาม สวยไหมคะท่านผู้ชมด่างกัดด้วยค่ะ 2,500 บาทนะคะท่านผู้ชมจ๋าสวยๆค่ะ เห็นไหมคะ นี่เลยค่ะ แล้วต่อมาอันนี้ค่ะ สวยมากโอ้ต้นเล็กมีสองต้นเนาะมีสองต้นเนาะเดี๋ยวป้าแมวอ่านชื่อเลย สีเทพารักษ์อ้าวใครหาใครๆก็ถามป้าแมวสีเทพารักษ์นะคะ นี่ป้าแมวให้ดูเนาะกระถางนี้อยู่ที่ 1,500 บาทนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ แล้วมากระถางนี้อีก
ทางนี้มีคนรับแล้ว
อ๋อมีคนนี้เอาไปแล้วน้องบอกเนาะ
ครับ
อ้าวมาต้นนี้เลยค่ะสวยๆนี่เลยค่ะ
พญามน
พญามนนะคะไซส์ตั้งแม่เลยค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ ขายให้พระ 1,500 บาท ต่อได้นะคะ ต้นนี้ป้าแมวให้ต่อได้ด้วยนี่ใจดี แล้วก็ต้นนี้เห็นไหมคะท่านผู้ชม สวยๆเลย นี่เดี๋ยวป้าแมวให้ดูชัดๆสวยไหมคะ นี่
มงคลสยามต้นใหญ่
มงคลสยามเนาะ
ไม้ป้าย
เป็นไม้ป้ายนะคะท่านผู้ชม มงคลสยามค่ะท่านผู้ชมจ๋า ตัวนี้อยู่ที่ 3,600 บาทจ้า ถ้าใครสนใจถามได้นะคะมาตัวนี้เดี๋ยวป้าแมวอ่านชื่อก่อน
อินทราชิตยักษ์อินทราชิต
อินทารชิตนะคะ ยักษ์อินทารชิตจ้ะ นี่เนาะฟอร์มสวยๆ 1,400 บาทค่ะท่านผู้ชมจ๋า ยักษ์อินทรชิตนะคะ ตัวนี้ไม่มีชื่อเนี่ยนะสวยมาก
เทเวศนฤมิต
เทเวศนฤมิตนะคะท่านผู้ชม เทเวศนฤมิตนะคะท่านผู้ชมค่ะ
บนที่
เป็นบอนเทพ 3,600 บาทค่ะ อ้าว
นี้ วาน
อะไรนะตัวนี้ชื่อ
สร้อยสังวาน
สร้อยสังวาน
บอนเก่า
สวยมากค่ะท่านผู้ชม สร้อยสังวานเป็นบอนเก่านะคะท่านผู้ชม 1,200 บาทค่ะท่านผู้ชมจ๋า สวยๆค่ะ
พริกเกลือ
นี่ มาพริกเกลือเลยค่ะ ต้นใหญ่มาก กัดสีไซส์ตั้งแม่เลยค่ะ
ตั้งแม่เลยให้แค่นี้พอ
2,600 บาทค่ะท่านผู้ชม ไม่แพงเลยค่ะต้นนี้พลาดไม่ได้เลย นี่ สวยมาก
เมืองใหม่
เมืองใหม่เมืองใหม่นะคะท่านผู้ชม สวยมากเลยค่ะ นี่มาดูบอนกาบก่อนค่ะ
บอนกาบ
อันนี้ชื่ออะไรเอ่ยบอนกาบ
บอนกาบไม่มีชื่อครับ
ไม่มีชื่อเนาะสวยมากเลยค่ะ อ้าวให้ไปที่700 บาทนะคะท่านผู้ชมสองกระถางเลยค่ะ
อันนี้พอ เนี่ย
700 บาท โอ้มีอยู่4กระถางด้วยนี่สวยๆค่ะ700 บาทนะคะท่านผู้ชมขัดสีสวยมากค่ะ700 บาทค่ะ นี่น้องก็สวยค่ะ
ต้นใหญ่อันนี้ต้นใหญ่
ต้นใหญ่นะคะ ต้นใหญ่อยู่ที่ 1,400 บาทนะคะท่านผู้ชม สวยๆเลยค่ะอ้าวชมพูทวีปมา ใครพลาดไม่ได้เลยมีแต่คนถามป้าแมวหมดหรือยังหมดหรือยังนี่นะคะ ชมพูทวีป
ชมพูทวีป
นี่ค่ะ ชมพูทวีปนะคะ อ้าวมีชมพูทวีปด้วย
อ่ะอันนี้พอ
ขายให้
ต้นใหญ่
2,200 บาทค่ะต้นใหญ่แล้วโอ้โหต้นนี้ เขาขายถูกมากเลยป้าแมวขายไป2 ใบ เล็กๆ1,200อันนี้สูงเบิ่มเลย
นี่จะเป็นลูกไม้
อันนี้เป็นลูกไม้นะคะท่านผู้ชมใหญ่มากค่ะ900 บาทค่ะท่านผู้ชม สดสวยนะคะ อันนู้นไปไกลๆนู่นอะไรเนาะเพชร
ไม่มีคนรับแล้ว
อ๋อมีคนรับแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมมีเท่านี้นะคะนี่นะบอลกาบที่ป้าแมวยังไม่ได้บอกราคานะคะก็สอบถามมาได้นะคะท่านผู้ชม ในไลฟ์ที่สวยกับบอลสีเทพๆสวัสดีนะคะ